สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามีวิธีการทำ ฮอร์โมนนมสดนะครับ ในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ อันนี้ฉีดในพวกตระกูลผักใบครับ จะดีมากนะครับ ผักกินใบครับ มันจะหวานจะกรอบนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ นี่ ข้าวนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ ที่ผมทำไว้น้ำซาวข้าวเมื่อเช้านี้นะครับ เรา มันมีประโยชน์นะครับ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง นะครับ ช่วยในเรื่องอ่าเร่งรากตระกูลพวกเร่งรากเร่งอะไรนะครับ นี่ น้ำตาลนะครับ เหมือนเดิมน้ำตาลทรายแดงนะครับ เป็นในส่วนของอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นมครับ นมก็จะมีพวก ปิดก่อน ก็จะเป็นพวกอ่าจะมีโปรตีนนะครับ จะมีพวกแคลเซียม มีวิตามิน บี สอง นะครับ มีฟอสฟอรัสนะครับ แคลเซียมนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีโปรตีน เดี๋ยวเราจะแยกกรดอะมิโนออกจาก จากน้ำนมนี้นะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์เหมือนเดิม นะครับ แลคโตบาซิลลัสนะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ผมเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอานมเนาะ แป๊บนึงครับ เราจะเอานมใส่ ใส่ในขวดนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอานมใส่ลงไป จริงๆมันต้องใช้ประมาณสองกล่องนะครับ แต่นี้ผมมีนมแค่กล่องเดียวนะครับ โอเค ก็ เขย่านะครับ ผสมลงไปเลยนะครับผม เขย่าลงไปนะครับ เราก็จะใส่ อาหารของจุลินทรีย์ลงไปนะครับ เราก็จะใส่น้ำน้ำตาลนะครับผม ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ไปสักประมาณสี่ช้อนนะครับ เพราะเราทำน้อย สองช้อนแล้วนะครับ อีกหนึ่งช้อน อีกนิดนึงครับ ใส่น้ำตาลอีกหน่อย ก็ใส่นม ใส่นมลงไปนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ เขย่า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  นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ หมักไว้นะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หนึ่งสัปดาห์นะครับ เราก็จะเอามาฉีดพวกไม้ใบนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ทำให้ผักใบกรอบนะครับ ใบกรอบ หวาน อร่อย เร่งรากนะครับ เร่งการเจริญเติบโตนะครับผม ก็ใครที่จะเอาไปทำ สูตรนี้ก็ใช้ได้จริงนะครับผม ขอบคุณครับ